ว้าว จุงกะแดนแซ่บอยู่ มาพี่น้องป้องปาย เรามาผ่าทุเรียนกัน นี่ ทุเรียน 3 หน่วย 100 ครับ เขาบอกวิธีผ่าใช่ไหม เขาบอกว่าให้ นี่ใช่ไหม เขาบอกให้ตัดตูด โอ้ งอมแล้ว โอ้ย มีดค่อย ไม่คม โอ้โห เขาบอกว่าให้ดูตูดก่อนใช่ไหม ปาดที่ตูดคุณ โอ้ย นี่ นี่ เสร็จแล้วเพิ่นก็บอกว่า นี่ครับ ปาดแงะไปตามมีม ว้าว โอ้ ไม่ต้องกลัวหนามแล้ว นี่ครับ เฉาะไป นี่ครับ โอ้โห มันก็จะออกง่ายนะ นี่ อยู่สามมีม นี่ แล้วก็อูบนี่ครับ อย่างนี้นี่เอง นี่ หนึ่ง ว้าว สอง อุ้ย นี่ on the rocks เล็กพริกขี้หนูครับ เล็กพริกขี้หนู ก่อน ว้าว ไม่สวยเลยครับผม นี่ โอ้ นี่ เริ่มสุก on the rock แล้ว เริ่มเละแล้วครับ หมดยัง หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว ไม่มีอีกแล้ว นี่ครับ โอ้โห หมดแล้วครับ หมดแล้ว นี่ครับหนึ่งลูก หนึ่งลูก ไป ลูกที่สอง นี่ ว้าว ไปละ ใส่นี่ก่อน ใช้ผ้าจับ ว้าว นี่ เห็นไหมครับนี่ รอยแตกรอยแยก โอ้โห นี่มันเป็นทุเรียนเล็กครับ ปวดเลย ปวดปวดปวด น้ำทุเรียนเต็มแตง นี่ ที่สอง นี่ มันยังได้อยู่ ว้าว สุด อันนี้งิมใหญ่เลยครับ งิมใหญ่เลย นี่ สวยเลย ว้าว นี่ กำลังสวยเลย นี่หน่วยสุดท้ายครับ สามหน่วยร้อยใช่ไหม โอ้ย มีดข้าเจ้าก็คมเหลือเกิน โอ้ ของแซ่บมันต้องกิน อุ๊ นี่ โอ้โห นี่สงสัยใหญ่จะนับ มา แหกกันเลย ว้าว ทีนี้ ว้าว อือหือ หน่วยหนึ่งนะครับ หน่วยหนึ่ง ว้าว นี่ นี่ โอเค เมียสอน นี่ครับ ทุเรียน ทุเรียน สามหน่วย โอ้โห สามหน่วยร้อยครับ สุด